วันนี้ก็มาพบกับช่องภูสายจวด
สวัสดีครับสวัสดีสุขูสุคนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้กะ มา มื้อนี้มีโอกาสครับผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปมาหน้าเดี๋ยวสิมาการแมงกินนู่นมื้อนี้มาไต่แมงกินนู่นกันว่ามาเบิ่งว่า แมงกินนู่นมันสิมีหลายบ่หลายมันสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะเอามาเลยครับผมเดี๋ยวมาส้มพร้อมกันเลยเดี๋ยวผม
ใครเคยจับ
ปล่อย
ใครเคยจับกดหนึ่งใครไม่เคยจับกดสอง
ก้มลง ปลา เยาดูดิ โอ้หลายแห้งครับผมกับพวกเก็บพอได้อยู่ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งก่อนผมครับเดี๋ยว พอมันมีหลายเดี๋ยวผมสิเอาไฟแมงดามา ไอ้นี่เอาไฟหน่อยมาเบิ่งก่อนมาลองเบิ่งมื้อนี้มาเสิร์ฟเบิ่งเนาะครับเนาะ
ไฟแมงดาก็คือไฟใหญ่นั่นแหละใช่ไหม
ก็พอได้เก็บอยู่ครับผม พอได้เก็บอยู่ เดี๋ยวพวกผมจะยาวอีกก่อนนอกบ้าง เก็บเลยน้องตาลเก็บเลย
อย่าเขย่าแรงสิ
ฮะ
อย่าเขย่าแรงสิ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขย่าแรงมันเข้าจมูก
อะไรเข้าจมูก
เนี่ย
โอ้ยชนหน้าเลย โอ้ยโอ้ย ได้อยู่ครับผมนี่ แป๊บเดียว
เว้ยเข้ากางเกง
เข้ากางเกงเลยเหรอ
เข้า กางเกง
เนี่ยครับผม อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะหาอยู่หากินตาม
ป้า
ฉบับคนอีสานครับผม บ่ขี้ข้านกับบ่อดตายครับผม
มันเยอะมากเลยนะ
คนอีสานหาอยู่หากินหากินง่าย
ถ้ามันแบบค่ำๆหน่อยก็ขอโทษด้วยใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ครับผม
น้องจะโรยเม็ดอะไรสักอย่าง
น้องไปย้ายมานี่ ย้ายมาเร็ว
ย้ายก่อนนะคะ
เดี๋ยวตาเอากล้องมาให้
ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อย่างตรงนี้
อันนี้เรามากันสองคนนะ แม่ไม่มาด้วย
นี่เลย มาเลย วาง
เอาไปใส่ไม่สิ
เดี๋ยวย้ายก่อนครับเนาะ ย้ายก่อน ย้ายก่อน พูดไปหาน้องมาปางครับผม เดี๋ยวย้าย
นี่ดูน้องเต้นนะ
อ้าวน้อง อ้าว อย่าเพิ่งเต้นลูก เดี๋ยวมันกลัว เดี๋ยวมันวิ่งหนีไง
กลัวความสวยเหรอ สวยอยู่แล้วไม่ต้องชม
เร็ว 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 เร็วสิ เก็บช่วยพ่อหน่อยสิ
น้องหิวน้ำ
ฮะ
น้องหิวน้ำ
น้ำในกระเป๋า
ไปกันนะ ไปกินน้ำ
อ้าว ไม่ช่วยกันเลย ครับ มันมืดก็ขอโทษขออภัยแน่เด้อครับเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือว่ายังว่าล่ะครับ ผมบ่ได้เตรียมพร้อมหยังเลย ปกติผมสิมีไฟใหญ่เนาะครับเนาะ ใช้แบตเตอรี่ใหญ่มา มื้อนี้ก็มาทดลองก่อนครับผม มาเบิ่งว่ามันมีบ่มี ครับ
น้ำน้องล่ะ
น้ำก็อยู่ในรถนี่ไง เอาละครับเนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ
เนี่ยครับ ผลงานเมื่อคืนนี่ ได้แค่นี้ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปใหม่ มื้อแลง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ